เทรนเนอร์เลซเดอร์อาโนนะครับ จ่ายไหมซาร่าโรเบอร์สันยังดักบอลไว้ได้นะครับ ส่งให้แม็กอลิสเตอร์ โรเบอร์สัน โยนเข้ามาดีเรียบร้อยครับ โอ้โห ลูกนี้ ดาวินนูนเยสนะครับ เข้ามาจุดนัดพบนะครับ ยิงแล้วครับ ดาวินนูนเยส นาทีที่สามนะครับ โอ้โหลิเวอร์พูลออกนำมาครับเร็วมากครับ มาเล่นรับแบบนี้นี่ลิเวอร์พูลชอบนะครับ <laughs> เรียบร้อย โอ้โห ดาวินนูนเยสสอนเข้ามาโหม่งลูกนี้ ตัดภาพมาลิเวอร์พูลยังบุกอยู่นะครับ กราเฟนแบกส่งให้โซโบสไลโยนเข้ามา ยังครับเวอร์จิลฟานไดยังไง อือหือ เกือบไปแล้วครับ ซาร่า จ่ายให้โรเบอร์สัน โอ้ทำชิ่งหนึ่งสองนะครับ ลูกนี้ยังไง โรเบอร์สันจ่ายเข้าไป อือหือ มาไม่ได้ทำสกัดไม่ได้โซโบสไลยิง โอ้โห สุดสวยครับลูกนี้ โอ้โห What a goal เลยนะครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง My Life Zone กับรายการ Gaming Zone นะครับ นี้เราก็อยู่กับเกม footballmanager สองพันยี่สิบสาม นะครับ อ่าเป็น patch ใหม่แล้วนะครับ เป็น patch ของซีซั่นปี สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ Premiership นะครับ ตอนนี้เราก็แข่งไปแล้วนะครับ ทั้งหมด สี่ นัดนะครับ ชนะรวดเก็บ สิบสอง คะแนนนะครับ นัดนี้จะต้อนรับการมาเยือนของเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับ เราก็มาดู formation กันนะครับ มาดูนักเตะอ๋อดีอาร์เจ็บนะครับ ส่งเดียโก้โชตาลงไปนะครับ คาริสโจน แบดลี่ แบดลี่นะฮะ โอเค เราใช้โกเมสนะครับ เป็นแบ็คขวาแทนนะครับ เอาละครับลิเวอร์พูลมาใน formation สี่ สาม สอง หนึ่ง แบบหัวลูกศรนะครับ นุนเยสเป็นหัวลูกศรนะครับ แล้วก็มาเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับ มาใน formation สาม สี่ สาม นะครับ เวสต์แฮมยูไนเต็ดอยู่อันดับสามนะครับ ทีมอันดับสามมาเยือนนะครับ โอ้ฟอร์มดีมากนะครับ เราก็เล่น Extended Highlight นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับเวสต์แฮมนะครับ มาเล่น สี่ สาม สาม สี่ สาม แบบนี้นี่ชอบเลยครับ ไม่ต้องคิดมากนะครับ ก็คือ มาเล่น รับแน่นอนนะครับแต่ก็เพื่อกันเหนียวนะครับ <laughs> ก็ comprehensive highlight ไปก่อนนะครับ <laughs> โอเคลิเวอร์พูลได้ทุ่มครับ มา ยิงลูกนี้ ครับ ยิงนกตกปลานะครับ โอ้โห ครับบอดพลาวส์จ่ายเข้ามา โอ้โหเดียโก้โชต้า เวสต์แฮม โอ้โหเวสต์แฮมมาปิดฟอร์มนะครับ ต้องกระตุ้นลูกทีมหน่อยนะครับ โอเค โรเบอร์สันจ่ายให้กราเฟนแบก จ่ายให้เดโก้โชต้า เทรนเนอร์เลซานเดอร์อาโนนะครับ จ่ายไหมซาร่าโรเบอร์สันยังดักบอลไว้ได้นะครับ ส่งให้แม็กอลิสเตอร์ โรเบอร์สัน โยนเข้ามาดีเรียบร้อยครับโอ้โหลูกนี้ ดาวินนูนเยสนะครับเข้ามาจุดนัดพบนะครับ ยิงแล้วครับดาวินนูนเยส นาทีที่สามนะครับโอ้โหลิเวอร์พูลออกนำมาครับเร็วมากครับ มาเล่นรับแบบนี้นี่ลิเวอร์พูลชอบนะครับ <laughs> เรียบร้อยโอ้โหดาวินนูนเยสสอดเข้ามาหม่งลูกนี้ โอเคครับเริ่มเคลียร์ครับ เลื่อนสัน วอดพร้าว ทิ้ง โคนาเต้ เวอร์จิลฟันได ตัดภาพแล้วนะ ตัดภาพมาลิเวอร์พูลยังบุกอยู่นะครับ คาร์เฟนแม็กส่งให้ซอมโบสไลโยนเข้ามายังครับเวอร์จิลฟันไดยังไงอือหือเกือบไปแล้วครับ ซอมโบสไลดักไว้ได้นะครับ เอเมอร์สันส่งให้โอ้โหลิเวอร์พูลแย่งบอลได้โอ้โหล้ำหน้าครับล้ำลูกนี้ล้ำ เอาละครับอิมเมอร์สันได้ทุ่มนะครับ โอ้โหลูกนี้ยิง ฉลับกองหลังลิเวอร์พูลออกไปนะครับ วอร์ดพลาวส์ เตะจะเตะมุมเข้ามานะครับ โยนเข้ามาลูกนี้ลิเวอร์พูลยังสกัดไว้ได้นะครับ โอ้โห อลิสันเบเกอร์ ทางเวอร์จิลฟานไดได้ใบเหลืองแล้วนะครับ โรเบอร์สันสโบสไลด์ลูกนี้จับยาวไปครับ ให้แดนนี่อิง ส่งให้อิมเมอร์สัน อิมเมอร์สัน ล็อกกลับมาเอาละครับเบนแฮมโยนยาวเข้ามา โคนาเต้รับไม่ได้ครับ เทนอเล็กซานเดอร์อาโน จ่ายมาให้แม็กอลิสเตอร์ ซาร่า โอ้โหลูกนี้ดาวินนุนเยส จับบอลหนึ่งจังหวะแล้วยิงเลยนะครับติด กองหลังเวสต์แฮมลิเวอร์พูลได้ ลูกเตะมุม โรเบอร์สันจะรับหน้าที่โยนเข้ามานะครับ โยนเข้ามาเสาสองอืม โอเคครับลืม <laughs> ลืม ลืม แก้ instruction นะฮะ ถ้าหากว่านักฟุตบอลคนไหนนะครับได้ใบเหลืองนะครับอย่าลืมแก้ instruction ในเรื่องของ tackle ด้วยนะครับให้เป็น easy tackle นะครับการปะทะแบบเบานะครับ อย่าไปปะทะหนักนะครับ แต่ก็ต้องแลกมาด้วยการ แต่ก็ต้องแลกมาด้วยกับเกมรับที่ จะ มีประสิทธิภาพลดลงนะครับ แล้วนั่นแหละ ซาร่า ซาร่า จะให้โรเบอร์สันโอ้ทำชิ่งหนึ่งสองนะครับ ลูกนี้ยังไง โรเบอร์สันจ่ายเข้าไปอือ ประมาณไม่ได้ทำสกัดไม่ได้สมบัติยิงโอ้โห สุดสวยครับลูกนี้ โอ้โห what a goal เลยนะครับ คนภาคนะฮะบอกว่า what a goal นะฮะ ดูจาก คำพูดด้านด้านล่างได้นะครับยิงลูกนี้เอ้านะฮะโอ้โหวอลเลย์บอลนะฮะ โอ้โห เอาแล้วครับโซบอสไล ยิงลูกแรกในสีเสื้อลิเวอร์พูลได้แล้วนะครับ ดูซุมมา สวยเอเมอร์สัน วอร์ดพลาว เดี๋ยวโกโจต้ามาดักไม่ได้นะครับ โซบอสไลโยนเข้ามา ฟาเบียนสกี้รับสบายครับ เอาครับโยนเข้ามา อิงอือหือวอจิวนะครับ เจ็บแล้วอิง โดน เอายังลุกขึ้นมาได้นะครับ ลิเวอร์พูลครองเกม หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอาแล้วครับวอจิว เล่น สามสี่สาม แบบนี้นะฮะชอบฮะ ผมโคตรชอบเลยนะฮะ สามสี่สาม นะฮะมาเล่นรับแบบนี้นะแพ้แพ้ แพ้ระบบ สี่สามสองหนึ่ง แบบห่วงลูกศรอย่างรุนแรงนะครับ แมกกาลิสเตอร์ โยนมาให้โคนาเต้ ดาวินนูนเยสโอ้โหวอลเล่ลูกนี้ตรงตัวนะฮะ แม่ โซบอสไล เปิดลูกลูกไตหมูเข้ามา โอ้โหอเล็กซานโด จ่ายมาให้โคนาเต้โคนาเต้จ่ายขึ้นหลังให้อเล็กซานเดอร์อาโน กาเวนแบก แม็กอลิสเตอร์ โคนาเต้ อาโน กาเฟนแบกยังได้บอลโอ้โหลูกนี้สะ โอ้โหลูกนี้เข้าแหลกเข้าถ้าเข้าพลาดนี่คือแบบแดงเลยนะครับเนี่ย โอ้กักกาเฟนแบก นำสองศูนย์แล้วนะครับ เอเมอร์สันจ่ายทะลุช่อง วันนี้นี่บุกทางเอเมอร์สันเยอะนะครับ ดาร์วินนูเยส โอเคจ่ายมา ลิเวอร์พูลดักไม่ได้นะครับ แม็กอลิสเตอร์ โยนเข้ามา โอ้อาราเบส อาราเบสดักไว้ได้ส่งให้ บิสุวะ โยนเข้ามา ไม่ยามาโอ้โห โคนาเต้โอ้โหลูกนี้ โอ้เสียจุดโทษนะ เสียหรือเปล่า โอ้เสียจุดโทษนะครับลูกนี้ เดี๋ยวดู วี อาร์ แป๊บนึงนะ โอ้โห ลูกไม่มีอะไรเลยนะครับ แม่ เอาแล้วครับ ไปขวานี่ เดาถูกด้วย โอ้ โอ้อลิสันเบเกอร์เซฟได้นะครับโอ้สุดยอดครับ เอาแล้วครับกาเป็นแบกแย่งบอลกลับมาได้ซาร่าจ่ายให้โซโบสไลขึ้นเกมนะครับ โยนมาให้โรเบอร์สัน ยังไงโรเบอร์สันโยนกลับมาให้โซโบสไลเหมือนเดิมเดียโก้โชตา จ่ายเข้ามาโอ้โหสกัดไม่ได้ อาโนอาโนบีบแล้วครับเอาแย่งบอลกลับมาได้ครับ โมเมซาร่า นี่นะครับสามสี่สามนะครับเล่น defense อย่างนี้เนี่ยแพ้ สี่สามสองหนึ่งแบบหัวลูกศรอย่างรุนแรงนะครับ วันนี้ก็เลยสบายๆนะครับ พุทธ อือหือ ปอดเท้าจะเปิด พุ่มเข้ามาอือหือ กุด เอาแล้วครับเวสต์แฮมชิงกันอยู่นะครับ ซูมา โยนลงไปโอ้ลิเวอร์พูลครองเกม หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับ เอาแล้วครับเดียโกโชต้า ถ่ายเข้ามาให้กาเฟนแบกโกนาเต้ โอ้ยิงยิงยิงอย่างกับกองหน้าแล้วโกนาเต้ลูกนี้ โรเบอร์สันทุ่มเข้ามาทุ่มให้บิกซูมานะครับโรเบอร์สัน แม็กอลิสเตอร์โซสไลน์โมเมดซาร่าโอ้โหจับบอลไม่ถนัดนะครับ แม็กอลิสเตอร์โยนเข้ามายังสกัดไม่ได้นะครับ โอ้โหลูกนี้ โอ้แต่เวสต์แฮมนี่ก็ค่า เอ็กซ์ จี ก็พอๆลิเวอร์พูลเลยนะ เดียโกโชต้าจ่ายบอลเข้ามาลุยดิอาร์ตแม็กอลิสเตอร์ยิงติดครับ ติดกูฟานะครับ เบอร์สันได้บอลจ่ายคืนหลังมาให้อลิสันเบเกอร์อลิสันจ่ายคืนมาแล้ว <laughs> โอเคครับ ไปโอ้โหลูกนี้ดาวินดีดนะครับ โอ้โหไม่ล้ำเลยนะครับลูกนี้ โอ้ดาวินนี่จะโหดไปไหนครับ เอาแล้วครับโกลาเต้ดักไว้ได้เวจูแม็กอลิสเตอร์ สบอสไลน์นะครับ แทงทะลุช่องมาให้เดียโกโชตาจ่ายติดนะกองหลัง เวสแฮมออกหลังไปครับลิเวอร์พูลจะได้เตะมุม เอาแล้วครับโรเบอร์สัน จ่ายมาตรงกลางนะครับโอ้บิซูมาโมงสกัดไม่ได้ ยังครับลิเวอร์พูลยังบุกต่อนะครับ โซบอสไลน์ยิงไหมครับไม่ยิงครับโคนาเต้ส่งให้อเลซานเดอร์โนจ่ายออกข้างให้โรเบอร์สัน เอาแล้วครับโรเบอร์สันกระชากครับกระชากโยนย้อยเข้ามา แหมคูดุส ส่งให้อิงนะครับ อิง วันนี้จะมีกดยิงประตูทีมเก่าหรือเปล่านะครับโอ้โหลูกนี้เตะเลยนะครับอิงโอ้โห โอ้อิง เตะใส่แม็กอลิสเตอร์เลยโอ้โหแม็กอลิสเตอร์เจ็บนะครับ ต้องเปลี่ยนออกด่วนเลยนะครับ เปลี่ยนเทโก้ลงมานะครับ โอ้โหลูกนี้อิง คงจะเก็บจาก ตอนโคนาเต้ซัดเข้าไปนะฮะก็เลยมาเอาคืนกับ แม็กอลิสเตอร์นะฮะ เทียโก้ อาจารย์นี่ไม่ให้เลยนะไม่ให้แม้กระทั่งใบเหลืองนะฮะ โอ้เข้ามาโอ้โหฟาบินสกี้รับไม่ได้นะครับ ดูจากรูปเกมแล้วเนี่ยวันนี้ค่อนข้างสบายนะครับ ไม่ ไม่กดดันนะครับ เทียโก้ ตัวไหนเทียโก้โอ้โหดาวินอืมนิดเดียวครับ ไม่เหมือนกับนัด เจอแมนซิตี้นะฮะ นัดนั้นกดดันมากเลยนะ ไปต่อครับ นาดิอิงก็เจ็บนะฮะ ฟูฟอ ฟูไฟนะครับ โรเบิร์ตสัน ทุ่มเข้ามาให้โมซาร่าเอาแล้วครับโรเบิร์ตสันตัดบอลได้ยังลิเวอร์พูลยังได้บอลอยู่ดาวินจ่ายให้เดียโก้โชต้า โดนดักไว้ได้ครับ โรเบิร์ตสัน จ่ายให้เตียโก้เตียโก้โยนมา ดาวิน เอ้ย ยังครับยังไม่ได้ลูกสามนะครับ วันนี้ถือว่าเล่นลิเวอร์พูลเล่นได้ ได้ดีนะครับจ่ายบอลกันเนียนมากนะครับ โมซาร่า โมซาร่ายังครับ โมซาร่า กาเฟนแบก จ่ายโซวสไลเดียโกอเลซานโดยิงลูกนี้โอ้โห เบาไปนะครับ ลิเวอร์พูลครองเกม หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วนะฮะ โกนาเต้โอ้ โรจิโอ โมซาร่า เบอร์สันโยนลงมาโอ้โหนี่โกโชต้านะ โรจิยิงลูกนี้โอ้โห ปั่นลูกนี้นะครับเกือบเข้าครับ ฟาเบียนสกี้ super save นะครับ แม่ เบอร์สันใจเข้ามา โคนาเต้ โอ้โหลูกนี้ล้ำหน้านะครับ โคนาเต้ล้ำหน้านะครับ เอาแล้วครับ เป๊ปลินเดอร์แจ้งผมแล้วนะครับว่าให้ปิดเอเมอร์สันครับ เอาแล้วครับโยโกโชต้า จ่ายก็ยังติดอยู่นะครับ โยโชต้าโซโบสไลเตียโกยิงลูกนี้โอ้ชนขานแล้วโอ้โห อดเผา อือหือมิซูมาโมงเต็มๆนะครับตรงตัว ไฟอัพนะครับ ไม่ทันนะ จะรีบไปไหนนะครับ ไม่ทันกดแล้วนะ ไม่เป็นไรครับดูบอลต่อ เดียโกโชต้า เดียโกโชต้านี่จะสายเทคนิคนะ โยนเข้ามานะครับ โอ้โห เดียโกโชต้าโซโซบไซ เตียโกจ่ายเข้ามาให้โมซาร่าทำชิงกันอยู่นะครับหน้ากรอบเขตโทษ แล้วก็โดนสกัดไว้ได้นะครับกาเฟนแบก เนี่ยฮะกาเฟนแบกเล่นกลางดีนะครับกลางรับนะครับกลางรับรับแบบ deep lying playmaker นะครับ รูปร่างรูปร่างรูปทรงครับ รูปร่างเขานี่ เหมาะเหมาะมากนะสูงร้อยเก้าสิบ ซูเปอร์สไลด์ เป็นนักเลงซันเดอร์อาโนนะครับ แต่ตัวจริงนี่เขาก็ไปเล่นเบอร์แปดนะครับ จริงๆถ้าเป็นผมเป็นผมเนี่ยผมเอามาปั้นเป็น deep lying playmaker defender เพราะว่าเขาเอาตัวรอดเก่งนะฮะเห็นเขาเลื้อยเป็นงูเลยนะ นี่ The Snake นะฮะฉายาเขา ซาร่าโอ้โหลูกนี้หลุดเข้าไปยิงโอ้โห สามศูนย์ คูณสวัสดิ์ครับ โอ้ลูกนี้โมฮัมเหม็ดซาร่า โชว์เดี่ยวเข้าไปเลยนะครับ โอ้โซนแตกครับเวสต์แฮมโซนแตก คือจังหวะที่ กำลังจะบุกสวนกับลิเวอร์พูลนะครับเราไปเสียบอลนะฮะ โอ้โหลูกนี้ คือบิ๊กซูม่าเนี่ยไปปิด ไปปิดโรเบอร์สันนะครับ กับ ดาร์วินนูนเยสนะครับ ก็เลยทำให้ ซาร่าที่แลบขึ้นมานะครับ หลุดเดี่ยวเลยนะครับ โอ้โหวันนี้จะกี่กี่ลูกครับเนี่ยวันนี้ เดียโก้โชต้า ล้ำหน้าครับ เป็นอเลซานเดอร์อาโนนะครับ มีอาการเหนื่อยนะครับ เอาแล้วครับโซบไซ ยาโก้โรเบอร์สัน อือหือโยนเข้ามา เดียโก้ โยนให้ดาวินนะ โซบไซ โอ้โหลูกนี้ เตะออกหลังไปครับ ไฟ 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 โยนลึกไปครับ วันนี้ก็สบายๆนะครับวันนี้ เดี๋ยวโกโชต้าอเลซานเดอร์อาโน ขึ้นอยู่กับว่าจะ ได้อีกกี่ลูกครับลูกนี้ เดี๋ยวก็ชิ่งนะครับโอ้โหลูกนี้โอ้ยได้ไหม ได้ไหมครับ โอ้ไม่ได้นะฮะ เอ้ย <laughs> ไม่ได้ได้ไง แล้วเป่าเป่าฟาวอะไรครับเนี่ยล้ำหน้าหรือเปล่าล้ำหน้าน่าจะล้ำหน้านะฮะ โซฟสไลด์โอ้โหอันนี้เนี่ยผู้เล่นสบายๆนะครับ คือ เวสต์แฮมกะมาเล่นรถบัสนะฮะ เจอ หัวหัวลูกศรทะลวงไส้นะครับ โอเค ยังสกัดออกหลังไปได้นะครับลิเวอร์พูลได้เตะมุมครับ โรเบิร์ตสัน โยนเข้ามาโอ้โห นิดเดียวนะครับโคนาเต้ วอร์ดพาวไปเปิดเข้ามาโมงโอ้โห ตรงตัวอลิซงเบเกอร์นะครับ วอร์ดพาวนี่ยิงแกลูกฟรีคิกลูกนิ่งแกนี่สุดยอดนะครับ โอเคตอนนี้ก็เล่น balance แล้วนะครับนาทีที่แปดสิบ สู้ไม่ได้นะครับวันนี้ เป็น balance แต่ว่า เนื่องจากว่า เวสต์แฮมเขาไม่ดันขึ้นนะครับ ถ้าไม่ดันขึ้นเราก็ดันเราก็ดัน ดันให้ทีมเล่นชิงกันที่ พื้นที่ของ ส่วนของเวสต์แฮมนะครับ โอเค ตอนนี้ก็เริ่มทยอยเปลี่ยน กองหลังลงแล้วนะครับ แต่ว่านำเกมมันขาดแล้วครับ วาตารุ อ้าวเป็นไรนี่ วาตารุเอนโดลงนะครับ เอาให้ลงมาเล่นบ้างนะครับ โอเคครับ ขอเช็ครอบหนึ่งนะครับ อ่าลืมนะครับ ลืมตัวนี้ เวลาจะเล่นรับนะครับ balance นะ ให้เซตแบบนี้นะครับ ลืมกดดันนะครับ โอเค confirm เมื่อกี้รู้สึกว่าขาดอะไรไปนะ เวลาเราแก้เกมนะให้แก้เกมแบบง่ายๆนะ เข้าใจง่าย แล้วก็เป็น pattern เดิมนะครับ นี่ครับเราก็จะ คือเวสต์แฮมเขาไม่ เขาไม่ high press นะครับ เพราะฉะนั้น เราไม่จำเป็นต้องถอยลงมาตั้งรับนะครับ มันจะเสียของนะครับ แล้วก็กดดันที่แดนเวสต์แฮมไปเลยนะครับ นี่ก็เป็นแท็กติกนะฮะ แท็กติก ผมให้เดียโก้โชต้า ครับไม่ดูนะครับ เป็นสีไปเลยนะครับ โอ้โห ลูกนี้ ลิเวอร์พูล ครองบอล หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ จ่ายบอลสำเร็จ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอ้ ส่วน เวสต์แฮมเนี่ยมาแบบเล่นสั้น สลับยาวนะครับ เพราะฉะนั้นการครองเกมบอลเขาจะไม่ค่อยเยอะนะครับ มาโต้กลับเร็วนั่นแหละครับ โอ้โห โมซาลาห์ เรียบร้อยครับ ลิเวอร์พูลก็ชนะไป สามประตูต่อศูนย์นะครับ ค่า เอ็กซ์ จี หนึ่งจุดสี่หก กับ หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง นะ โอ้ ใกล้เคียง นี่นะครับ โอ้ passing complete กับ แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่นะครับ โอ้โห ลิเวอร์พูลเหนือกว่าครับ เหนือกว่าชัดเจนนะ คอยสัมภาษณ์ โอเคครับ เราก็มาดูสรุปตารางคะแนนนะครับ ลิเวอร์พูลแข่ง สี่ นัดนะครับ มี สิบสอง แต้มนะครับ ส่วนต่างประตูได้เสียมี สิบห้า ลูกนะครับ โอ้โห ฟอร์มดีมากนะครับ ก็เกิดจากการที่เรานะครับ ซ้อมหนักนะครับ แล้วก็เล่นแมตช์ friendly กับ friendly match นะครับ คือแมตช์กระชับมิตรนะครับ ถึง เก้า เกมนะครับ ก่อนเข้าซีซั่นนะครับ เป็นการเตรียมความพร้อมที่ดีนะครับ ก็อันนี้ก็แนะนำให้เพื่อนๆนะครับ เวลาเปิดขึ้นมาใหม่นะครับ แมตช์กระชับมิตรสำคัญมากนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อจะได้ดูคลิปมันๆแบบนี้ มีสาระมีความรู้นะครับ มีทั้งแท็กติกต่างๆ ให้กับท่านผู้ชมได้เอาไปปรับใช้กับทีมของตัวเองนะครับ ยังไงก็วันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ